อ่าสวัสดีครับทุกท่านก็ยังขายกันอยู่กับผม ดับเบิลยู หนึ่ง สอง สี่ สอง สอง ศูนย์ อี นะครับผม ตัวหายากแม็กของ เอ เอ็ม จี สิบเก้า นิ้ว ติดแก๊สหัวฉีดโคตรประหยัด รถพร้อมใช้งานครับคันนี้ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครได้ไปก็จะขอบคุณผมอย่างมากแน่นอน เพราะว่ารถสภาพนี้ผมเองก็เสียดายที่จะต้องขายไปแต่มันมันเป็นรถที่ที่ดี จริงๆอ่ะเดิมๆรถรุ่นนี้มันเป็นรถที่ขับดีอยู่แล้วทุกคันและแต่ว่าราคามันขึ้นอยู่กับสภาพ แต่คันนี้สภาพมันเกินแสนนะ แต่ว่าก็ขายให้ถูกๆ เพราะว่ายุคนี้มันก็ราคามันก็ลงกันหมดท่าน แต่ว่าใครเอาไปใช้ผมรับประกันว่าไม่ผิดหวังนะครับผม มันเป็นรถที่ดีนะครับผมก็เอ่อได้แม็กขอบสิบเก้ายางข้างหน้าเนี่ยสองสามห้าข้างหลังสองเจ็ดห้านั่งสี่คนข้างหลังข้างหน้าขูดซุ้มแน่นอนบอกไว้ก่อนนะครับผม แต่มันรถเท่เอาไว้ขับแบบเท่ๆ
เท่
เท่ปะล่ะ
เท่
เออ
มาลบแบทแมน
ก็ติดฟิล์มดำรอบคันนะครับผมสไตล์แบบทรงแบบ
แบทแมน
ไม่ใช่แบทแมนโอ้นั่นมันเด็กเขาเรียกมาเฟีย รู้จักป่ะ
รู้จักระเบิดนิวเคลียร์
ไม่ใช่แล้ว อ่ะก็เนี่ยผม ใครได้ไปก็คืออย่างที่ผมบอกนะว่าจะไม่
น้ำมัน
ไม่เสียดายเงินเลยแม้แต่บาท
และน้ำมันหยุด
น้ำแอร์ไง อืม ก็ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทก็มันมันไม่ต้องอธิบายอะไรมาก มันเป็นรถพร้อมใช้ท่านไม่มีชนหนักนะครับคันนี้ แล้วก็สีได้เป็น two-tone เป็นสีของรถเอ่อ อี ห้าร้อย ส่วนมากจะใช้สีนี้ครับผมเป็น blue black นะครับผมแล้วก็เอ่อเป็นโค้ดเอ่อ E หลังด้วย ซึ่งมันหายากนะครับผมแล้วได้แม็กเข้าไปคือทรงรถเนี่ยค่อนข้างดี เดี๋ยวผมบอกผมอธิบายผมรีวิวไว้หลายคลิปแล้วก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้กันนะครับผม เพราะว่ารีวิวไว้หลายคลิปแล้วเรื่องเครื่องไม่ต้องห่วง เพราะว่ามันไม่ใช่รถขับเล่นได้อย่างเดียวมันคือรถขับใช้งานได้จริง ผมเอาไปภูเก็ตเอ่อแล้วก็นึกออกนะครับกรุงเทพเนี่ยไปภูเก็ต แต่ส่วนมากคนเขาก็จะไปทางเอ่อชุมพรสุราษฎร์ใช่ไหมครับ ใช่ตอนไปผมก็ไปทางนั้น แต่ว่าตอนกลับผมกลับทางระนองทางพังงานะครับผม เพราะฉะนั้นทางทางนั้นมันเป็นทางเขาตลอดนะครับผม เพราะว่ากลับเพราะว่าขับรถเล่นไงจะแวะพังงาก็เนี่ยก็กลับมาขับใช้งานได้ปกติ ขับรถไปเนี่ยไม่ได้เปิดฝากระโปรงเช็คคงเช็คเครื่องอะไรเพราะความร้อนทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ดีหมด คือแบบว่าไม่ใช่รถเก่าขับไปจอดเปิดฝากระโปรงความร้อนขึ้นไม่มีนะผมเอียงกับรถใหม่เลยขับไปปุ๊บจอดปุ๊บก็เข้าโรงแรม พอจะไปข้างนอกก็ขึ้นรถบิดกุญแจสตาร์ทไม่มีงอแงเลย คือรถอะไม่ว่ามันจะเก่าแค่ไหนแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าทำมาถึงอะทำมาครบมาจบอะมันมันใช้ได้ไม่ต่างจากรถใหม่ แล้วรถพวกนี้ขับดีกว่าด้วยนะผมอย่างผมไปเติมแก๊สแถวภูเก็ตเนี่ยเด็กปั๊มยังบอกโหพี่ รถสวยเด็กปั๊มชมนะผมก็ ถือว่ามีรสนิยมครับน้องเขา เพราะว่ารถมันสวยจริงๆ อย่างที่ผมบอกนะ แล้วถามว่ารถสวยแล้วขายทำไมก็คือผมอ่ะมีความคิดว่าผมจะหารุ่นนี้แหละที่มันเป็นเครื่องนี้แหละ ติดแก๊สแล้วเกียร์ธรรมดาแล้วก็มีซันรูฟซึ่งมันจะแพงกว่านี้แน่นอน ผมก็จะหาไปเรื่อย แต่ครั้นี้มันสวยเข้าตามากเลยก็เลยต้องเอามาก่อนนะครับผม ใครสนใจ ถือว่าแบ่งปันเลยนะคันนี้ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทก็ มันไม่ใช่ราคาขายเอากำไรอ่ะ มันคือราคาแบ่งปันของเล่นดีๆ มันไม่ใช่ของเล่นด้วย มันขับได้จริงทุกวัน ผมขับไปเซเว่นหน้าปากซอยผมยังอยากเอามันมาขับเลยครับท่าน ก็ผมรีวิวทั้งเครื่องทั้งอะไรไว้เยอะแยะแล้วก็ไปดูกันเอาคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับ ใครสนใจผมมาเบอร์ที่ผมลงไว้ได้ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับทุกท่าน ขอบคุณมาก สวัสดีครับ ไงก้าวสวัสดีดิครับน้อมนอนเหลือเกิน